สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยก็มาเจอกับพี่เมย์นะคะ ก็จะมาแนะนำนะคะเป็นเครื่องกรองน้ำนะคะ ที่เป็นระบบ อาร์ โอ ให้ทุกคนนะคะสำหรับใครนะคะ ที่ตอนนี้บอกว่าช่วงนี้เนี่ยหน้าฝนใช่ไหมคะ บอกฝนตกหนักมากนะคะ แต่ว่าอยากจะผลิตน้ำเองนะคะ จะทำไงดีเพราะว่าไม่อยากที่จะออกไปซื้อน้ำนะคะ แต่ว่าอยากจะมีเครื่องกรองน้ำนะคะ ดีสักตัวหนึ่งนะคะ ที่เป็นระบบ อาร์ โอ นะคะ ก็คือแนะนำนะคะ เป็นเครื่องกรองน้ำ KENT GRAND ตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะต้องบอกก่อนนะคะว่าจะมีถังเก็บน้ำในตัวนะคะ ตัวนี้เนี่ยคือถังเก็บน้ำในตัว เก้า ลิตรเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ สามารถที่จะกรองนะคะ เป็นระบบ อาร์ โอ ระบบ ยู วี นะคะ ก็คือสามารถที่จะกำจัดนะคะ พวกตัวซีดแบคทีเรียสารเจือปนที่อยู่ในน้ำนะคะ ตะกันตะกอนหินปูนคือดักจับหมดนะคะ เพราะว่าเป็นระบบ อาร์ โอ ใช่ไหมคะ ก็จะรู้อยู่แล้วว่าระบบ อาร์ โอ เนี่ยคือกรองสะอาดมากๆนะคะสำหรับใครนะคะที่บอกว่าอยากได้เครื่องกรองน้ำนะคะ เพราะว่าที่บ้านเนี่ยใช้น้ำเยอะนะคะ บอกว่า อยู่กับแบบหลายคนหลายครอบครัวนะคะ คนเยอะมากนะคะ และที่บ้านเนี่ยชอบทำกับข้าวนะคะ ชอบทำอาหารนะคะ ก็แนะนำตัวนี้เลยนะคะ เพราะว่าเหมาะมากนะคะกับบ้านที่อยู่แบบคนเยอะนะคะ หรือว่าใช้น้ำเยอะนะคะ บางคนบอกว่าที่บ้านเนี่ยนะคะ ไม่ต้องคนเยอะแล้วค่ะ บอกว่าอยู่กันไม่กี่คนเองค่ะ สองคนสามคนเองนะคะ ก็กินน้ำเยอะใช้น้ำเยอะมากนะคะ เพราะว่าบางครั้งนะคะ เอาน้ำเนี่ยมาทำอาหารทำขนมนะคะ หรือว่าจะบางคนเนี่ยชอบชงน้ำดื่มเองนะ ไม่ว่าจะชงกาแฟนะคะ หรือว่าจะเป็นชงน้ำสมุนไพรดื่มเองเนี่ยนะคะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะไปได้เอาไปใช้ได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะเป็นเครื่องกรองน้ำนะคะ ที่สามารถตั้งค่า ที ดี เอส ได้นะคะ คือสายรักเอ่อเขาเรียกว่าคนรักกาแฟ คนชอบดื่มกาแฟเนี่ย หรือว่าคนขายกาแฟเนี่ยจะรู้นะคะว่า ที ดี เอส เท่าไหร่เนี่ยถึงจะเหมาะกับการชงกาแฟและทำให้รสชาติเนี่ยมันกลมกล่อมนะคะ นี่เลยตัวนี้เนี่ยตั้งได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ บางคนบอกว่าที่บ้านเนี่ยนะคะบอกว่าโอ้โหอยู่ที่สูงเลยนะ แบบว่าอยู่ชั้นสองอะไรเงี้ยหรือว่าอยู่แบบโอ้โหอยู่คอนโดแบบสูงมากนะคะแบบอยู่ชั้นที่แบบว่าห้าสิบอะไรอย่างนี้ไปเลยนะคะ บอกสูงจัดสูงไม่ไหวนะคะ บอกว่าน้ำเนี่ยถ้ามันแบบกว่าจะขึ้นมาได้เนี่ยนะคะทำไมคะมันต้องแบบ ใช้แรงเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าจะมีปั๊มน้ำในตัวนะคะ ตัวนี้มีปั๊มน้ำในตัวนะคะ แล้วก็ที่สำคัญ มีปั๊มน้ำนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าน้ำมันจะไหลเบาไหลค่อยไหลช้านะคะ ตัวนี้เนี่ยก็คือสามารถที่จะ ดึงน้ำนะคะมากรองให้ได้เลยนะคะเหมาะมากเลยนะสำหรับใครนะคะที่แบบ อยู่บ้านนะคะหรือว่าอยู่คอนโดอพาร์ตเมนต์นะคะและต้องการมีเครื่องกรองน้ำไว้ที่บ้านนะคะสักตัวหนึ่งเนี่ยก็แนะนำตัวนี้นะคะเป็นเครื่องกรองน้ำ KENT GRAND นะคะตัวนี้นะคะและที่สำคัญเนี่ยเครื่องกรองน้ำนะคะก็ได้รับมาตรฐานนะคะไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานนะคะพวก NSF นะคะหรือว่า WQA สติ๊กเกอร์ทองคำนะคะได้รับมาตรฐานด้วยนะไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องนะคะหรือว่าจะเป็นตัวไส้กรองนะคะวันนี้เราเอาไส้กรองมาให้ดูนะคะว่าไส้กรองเรานะคะได้มีมาตรฐานจริงๆนะคะดู มาตรฐานนะคะพวกอะไรคะมาตรฐาน NSF นะคะแล้วก็ WQA สติ๊กเกอร์ทองคำนะคะตัวนี้เนี่ยมีนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะหรือว่าอยากจะได้นะคะอยากจะสั่งอยากจะซื้อนะคะบอกว่าอยากจะเอาไปเป็นของขวัญนะคะแบบเอาวันแม่ก็ได้นะคะหรือว่าวันพ่อนะคะหรือว่าวันเกิดเนี่ยหรือว่าวันพิเศษต่างๆนะคะอยากจะเอาไปให้เขาอะหรือว่าอยากจะซื้ออะเอออยากจะให้เขานะคะไม่จำเป็นต้องวันอะไรแต่ว่าอยากจะซื้อนะคะก็สามารถที่จะซื้อตัวนี้ เอาไปให้ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเป็นของขวัญของฝากนะคะหรือว่าจะเอาไปให้เฉยแบบนี้ก็ได้นะคะบอกว่าอยากให้คนที่บ้านเนี่ยได้ดื่มน้ำที่มันสะอาดนะคะแล้วก็ได้ดื่มน้ำที่แบบเป็นเครื่องกรองน้ำของตัวเองเลยนะคะบอกว่าไม่ต้องออกไปกดน้ำนะคะไม่ต้องออกไปซื้อน้ำแล้วไม่ต้องมานั่งหิ้วน้ำแพ็คให้มันปวดแขนปวดขาปวดมือแล้วนะคะตัวนี้เนี่ยตัวเดียวนะคะสามารถที่จะเอาไปใช้งานได้นะคะไปกรองน้ำค่ะบางคนบอกว่าจะได้หมดปัญหาอะไรคะเรื่องลืมซื้อน้ำเข้าบ้านใช่ไหมเพราะบางคนบอกว่าเฮ้ยไอเรื่องซื้อน้ำเนี่ยมันลืมบ่อยมากนะคะบอกบางทีบอกว่าเหมือนเพิ่งซื้อไปเองนะคะหมดอีกแล้วนะคะถ้าเป็นแบบนี้นะคะแนะนำนะคะให้มีเครื่องกรองน้ำนะคะตัวนี้เนี่ยไว้สักตัวหนึ่งนะคะเป็นเครื่องกรองน้ำเอาไว้ประจำบ้านนะคะไม่ว่าจะเอาไว้ใช้เองนะคะหรือว่าบางคนบอกว่ามีเด็กเล็กเด็กอ่อนเด็กเล็กเด็กอ่อนนี่จำเป็นมากนะคะบอกว่าต้องการน้ำที่สะอาดนะคะเวลาชงนมนะคะหรือว่าเวลาทำอาหารให้เด็กเนี่ยต้องการน้ำที่สะอาดมากๆใช่ไหมคะและแม้กระทั่งในเรื่องการอาบน้ำนะคะเรื่องการอาบน้ำเด็กอ่อนเนี่ยนะคะก็อันก็สำคัญนะคะว่าเพราะว่าน้องเขาเนี่ยต้องการน้ำที่มันสะอาดนะคะก็คือแบบแนะนำนะว่าให้อาบน้ำกรองไปเลยนะคะเพราะว่าเราไม่รู้ไงว่าเด็กเนี่ยผิวพรรณมันอ่อนใช่ไหมคะมันแพ้ง่ายนะคะถ้าน้ำเนี่ยทำไมคะมีสารเจือปนสารพิษอะไรอย่างเงี้ยทำให้อะไรคะเด็กเนี่ยเป็นผื่นแล้วงอแงอีกนะคะก็แนะนำให้มีเครื่องกรองน้ำตัวนี้ไว้จะดีมากๆ เพราะสามารถที่จะทำประโยชน์ได้นะคะ หลากหลายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเอาไว้ชงนม ชงกาแฟนะคะทำอาหาร หรือว่าจะเอาไว้อาบน้ำเด็กอ่อนก็ได้นะคะ หรือว่าตัวนี้เนี่ยสำหรับใครนะคะ ที่บอกว่าเออที่บ้านเนี่ยมีอยู่แล้วนะคะ เครื่องกรองน้ำเนี่ยอยากจะแนะนำนะคะ ให้เพื่อนๆบ้านนะคะ หรือว่าอยากจะให้คนที่รู้จักคนในครอบครัวเนี่ยนะคะ ได้มีเครื่องกรองน้ำที่สะอาดนะคะ เอาไปใช้นะคะ ไม่ว่าจะเอาไปใช้ที่บ้านที่ร้านอาหารนะคะร้านหมูกระทะร้านคาเฟ่อะไรต่างๆเนี่ยก็แนะนำได้นะคะ ยิ่งเป็นร้านพวกอาคาเฟ่ร้านอาหารนะคะ ร้านหมูกระทะร้านเบเอ่อพวกร้านเบเกอรี่เนี่ยคือจะเหมาะมากนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยต้องการน้ำที่อะไรคะตั้งค่า ที ดี เอส ได้บางคนบอกว่าเฮ้ยเนี่ยตอนนี้เชื่อไหมเวลาที่จะขายอาหารหรือว่าทำขนมชงกาแฟเนี่ยต้องซื้อน้ำนะคะ เพราะว่าน้ำเนี่ยก็คือต้องเอาน้ำที่มันได้ ที ดี เอส นะคะ ถ้ามันไม่ได้เนี่ยจะทำให้รสชาตินะคะ พวกขนมหรือว่าอาหารหรือว่าน้ำต่างๆเนี่ยทำไมคะ มันไม่กลมกล่อมนะคะ ก็แนะนำตัวนี้เลยนะคะจริงๆต้องบอกก่อนนะคะ ว่ามีคนใช้กันเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลก็มีนะ หรือว่าจะที่บ้านนะคะ หรือว่าจะเป็นร้านอาหารคาเฟ่อะไรเงี้ยก็คือใช้กันเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยคืออะไรคะ มันมีถังเก็บน้ำในตัว มันเหมาะมากเลยนะคะ บอกว่าเอาไปใช้เนี่ยก็คือไม่ต้องกังวลใจเลยว่าเฮ้ยถ้าวันนี้เนี่ย น้ำไม่ไหลไฟดับ นะคะ จะมีน้ำไว้หุงข้าวไหม จะมีน้ำไว้ทำกับข้าวไหม ไม่ต้องกลัวเลย เพราะว่าตัวนี้เนี่ยนะคะ จะมีถังเก็บน้ำในตัวได้ถึงเก้าลิตรค่ะทุกคนค่ะ และตรงนี้นะคะต้องบอกก่อนนะคะว่าจะมี ยู วี อยู่ในถังด้วยนะคะ เพื่อที่จะฆ่าเชื้ออีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ตรงจุกน้ำตรงนี้นะคะ ก็คือที่เป็นเปิดน้ำเอาไปดื่มไปใช้ไปกินใช่ไหมคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีฝาปิดให้ด้วยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เพื่อกันมดกันแมลงนะคะ กันฝุ่นผงอะไรเงี้ยเข้าไปด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยบอกเลยนะคะว่าใครที่นะคะกำลังตามหาอยู่เนี่ยแนะนำตัวนี้เลยนะคะ หรือว่าบ้านใครนะคะ บอกว่าที่บ้านเนี่ยเวลาหน้าแล้งหรือว่าแบบหน้าฝนอะไรเงี้ยชอบเจอน้ำกร่อยน้ำเค็มอะไรเงี้ยค่ะ ก็ตัวนี้ได้นะคะ หรือว่าบ้านใครนะคะ บอกว่าจะไปใช้นะคะที่ประปาหมู่บ้านนะคะ ก็เอาไปใช้ได้หรือว่าจะไปใช้ตามสถานที่ต่างๆบอกว่าอยู่พื้นที่ห่างไกลนะคะ อยากจะกรองน้ำใช้น้ำดื่มเองอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าจะส่งไปให้เด็กแบบเออบอยให้น้องๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตัวนี้ก็ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์เด็กเล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะส่งไปให้น้องใช้ได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ ตัวละ เก้าพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ราคานี้นะคะส่งฟรีนะคะ เก็บเงินปลายทางได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ สินค้ารับประกันหนึ่งปี และเรื่องนะคะอุปกรณ์การติดตั้งการใช้งานไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่าเรื่องการใช้งานนะคะเราจะมีนี่เลยต่อเป็นปลั๊กเสียบแบบนี้นะคะไปให้ทุกคนเลยนะคะทุกกล่องทุกตัวแน่นอนนะคะต่อแบบนี้ไปนะคะแล้วก็ด้านหลังนะคะด้านหลังเนี่ยก็จะมีนะคะเขาเรียกว่าที่เจาะนะคะเพื่อที่จะแขวนเนี่ยก็สามารถที่จะแขวนได้เลยนะคะเพราะมีช่องแขวนไว้นะคะแล้วก็จะมีเป็นพวกอ่าตัวทาบเจาะนะคะสติกเกอร์ทาบเจาะเพื่อที่จะให้เจาะแล้วก็แขวนกับผนังก็ได้นะคะแล้วก็อุปกรณ์นะคะในเรื่องการใช้งานเรื่องการติดตั้งเนี่ยก็จะมีสายที่ต่อน้ำเข้าต่อน้ำออกใช่ไหมคะต่อน้ำเข้าน้ำดีไอ้น้ำที่เป็นอาน้ำประปานะคะเข้ามาแล้วก็จะมีสายน้ำทิ้งเป็นสายน้ำเดนแถมไปให้ด้วยนะคะบอกแล้วว่าอุปกรณ์ครบชุดอย่างแน่นอนนะคะสำหรับใครนะคะสนใจอยากจะสั่งอยากจะซื้อตอนนี้เดี๋ยวนี้เวลานี้นะคะก็สามารถที่จะโทรเข้ามาได้นะคะที่เบอร์ศูนย์ เก้า สองนะคะ หก สาม แปด สอง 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 เก้านะคะหรือว่าจะโทรเบอร์ศูนย์ เก้า สองนะคะ หก สาม แปด สอง สาม หก หกนะคะหรือว่าจะเป็นเบอร์ศูนย์ เก้า สองนะคะ หก สาม แปด สอง เจ็ด สอง สาม